พอตัวที่โมได้ก็พับ พับนั่งได้เนาะ
อืม
เดี๋ยวพับเลย
ก็งอขา หมุนข้างนะครับ
อ่า งอแล้วก็โพสท่าแบบยืนแบบ
ใช่
ให้มัน
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ั
ับ
บยินดีต้อนรับสู่
RoboCafe ครับ
โอ้วันนี้
พี่เอามาโชว์ทำไมเนี่ย
สดใส
อ้าววันนี้วันนี้ไทยจีนกำลังดังไง
อ๋ออ๋อดังก็ดัง
จะโชว์ซื้อเบิ้ลไง
อ๋อ สายลมตังเหลือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวนี้ไทยจีน
คืออย่างนี้
อ่า
อ่าตัวเนี้ย สองตัวเนี้ย
อืม
มันก็คือ
โมโมทาโร่
คือ อ่าของของของกล่อง ที่
กล่องรวมอ่ะ
อ่าที่มันออกมาขายนี่แหละ
กล่องรวมกล่องตัวแรก
แต่ทีนี้อ่าถ้าเกิดว่าจะทำให้มันพับขาได้อ่ะ
เหมือนในในฉากที่มันโฆษณา
ใน
อ่ะ
นั่งนั่งบนบัลลังก์
อ่ะมันต้องรอไอตัวแกนกลางตัวเนี้ยที่ออกมาใหม่ท
ซึ่งปีหน้านี่เป็นพีบันได
ี่เป็นพีบันไดอ่า อ่ามันจะออกมาปีหน้าแต่ทีนี้ตัวนี้อ่าตัวนี้เนี่ย
อ่า
มีการทำ
อ่า
ให้มันยกขาได้
อ่า
อันนี้คือ
เป็น
หมอม่อนซ่อมได้เพจหมอม่อนซ่อมได้อันนี้ของของ
หมอหมอม่อนซ่อมได้เดี๋ยวผมจะ ฝากขอบคุณหมอม่อนซ่อมได้ที่ให้มารีวิวนะครับ
อ่า
ก็
คือเขาทำได้ เขาทำได้
อ่า
เขาทำให้มันแบบ แบบ
เหมือนเวอร์ชั่นสอง
เหมือนเวอร์ชันเวอร์ชันที่แบบพับขาได้อย่างเงี้ย
อ่า
อย่างเงี้ยนะ
ทำให้สามารถ
ซึ่ง ซึ่งตัวนี้มันไม่ได้
อืม
ตัวนี้มันยกกระโปรงไม่ได้
ใช่ตัวนี้ยก
เนี่ยมันจะยกกระโปรงไม่ได้
แล้วมันสามารถนั่งอย่างนี้ได้
อ่า
อ่า
แต่ทีนี้ ทีนี้เราบอกก่อนว่า
อืม
อ่างานโมอ่ะ
อืม
มันอาจจะไม่ได้สวยหรือไม่ได้เนียนเท่าของของที่ออกมาจากโรงงาน
อ่า
แต่ถ้าสมมติว่าอ่าทำแล้ว มันไม่แพงมาก
อ่าแล้วตอบโจทย์ลูกเล่นที่เราได้แบบเออ
อ่า แล้วต่อใช่ใช่ใช่คือคือ พี่มอนเขาทำขาอันนี้ แล้วก็ทำให้แขนบิดได้
อ่าแขนนี่คือถ้าตัวเนี้ยบิดไม่ได้นะมันได้แค่พับพับเข้าพับออก
มันบิดไม่ได้อ่า ตัวนี้มันจะบิดไม่ได้ มันจะพับเข้าพับออกได้อย่างเดียว
ใช่ไหม เออ
อ่า แต่ตัวนี้พี่มอนเขาทำให้มันบิดได้
อืม
บิดได้ยกแขนได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็
อืม อืม
อีกอันหนึ่งที่เขาทำก็คือใส่สปริง ใส่สปริงลงไปตรงนี้ ตรงตรงหัว
ซึ่งตรงเนี้ยคือ
เนี่ย ตรงเนี้ย
คือมันจะมันจะเด้งขึ้นตอนที่
ใส่หมวก
ใส่หมวกมันจะเด้งขึ้น
อ่า
แต่นี้มันจะแบบค้าง อัตโนมืออ่ะตัวนี้อัตโนมัติ
อ่า อ่า อันนี้มันจะ
อ่ามันจะเด้งกลับ เด้งกลับ
เป็นปิด
อ่า
ปิดไว้ตลอด
ก็ก็คือแก้ไขจุด
อ่าเขาแก้ไขมาสามจุด
ซึ่งซึ่งซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจตัวพีบันไดไม่น่ามีนะ
ไม่น่ามีแต่ก็ยังไม่รู้
อ่า แขนแขนก็ไม่รู้
อ่า แขนก็ยังไม่รู้
คือแขนเอยหมวกเอยเนี่ยไม่รู้
อ่า
แต่ขาเนี่ยคือรู้แค่ว่าขา
แน่นอน อืม
พับได้
อืม
อ่า
แต่คือคืออย่างที่บอก ถ้าไม่ได้ซีเรียสว่า เออมันเป็นงานโม
อืม
แล้วไม่อยากจะไป ไปซื้อพีบันไดหรือไม่อยากรอก็
รอ ราคาก็สูงด้วยนะใช่ไหม
อ่า ราคาพีจะสูงด้วย
ราคาตัวพีบันไดแล้วก็
ใช่รู้สึกที่เปิด เปิดมาตัวแกนอย่างเดียวสองพันกว่าบาท
อืม
มีโต๊ะนั่ง มีฉาก แล้วก็มีมือ
เพิ่มเพิ่มอีกนิดนึงได้ทั้งหุ่น
อ่า มีพัดอะไรเงี้ย ก็ลองติดต่อไปที่ติดต่อไปที่เพจหมอม่อนซ่อมได้
เออเดี๋ยวผมผมจะขึ้นเพจให้ว่าติดต่อไปที่เพจหรือว่าโทรคุยกับแก
หมอม่อน อ่า อ่าแต่
มันจะมีเบอร์ติดต่อแก
อ่าอย่างที่บอกก็คือถ้าเกิดว่าโมแล้วรับได้อะไรเงี้ยก็ก็คือมันอาจจะมีรอยรอยที่เขาต้องแต่ง
อืม คือมันมันมีอยู่แล้วแหละงานโมก็คือแต่ว่า
อืม อืม
โมแล้วเราเล่นก็คือขึ้นอยู่ว่าเราเน้นการเล่นหรือเราเน้นแบบสวยงามถ้าเน้นสวยงามผมว่าก็
อืม อืม
ก็ซื้อใหม่
ก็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 รอซื้อ
ก็ซื้อใหม่
ซื้อใหม่
พีบันไดไปดีกว่าแต่ถ้าเน้นว่าอยากเอามาเล่นไม่ได้อะไร
ถูกต้องถูกต้อง อืม
ได้ลูกเล่นผมว่าจะได้ลูกเล่นมากกว่าตัวพีบันไดก็ก็อันนี้แหละ
อืม แต่
เป็นทางเลือกเป็นทางเลือก
เป็นทางเลือกดีกว่า
แต่ราคาราคาก็ไม่ได้แพงเท่าตัวพี
อ่าค่าโมก็ไม่ได้แพงเท่าพีหรอก
อ่า ก็ลองลองถามลองถามเขาดูแล้วกัน
ลองสอบถามหมอม่อนดูดีกว่า
อ่า
นะครับ
อ่า แล้วแล้ว เราจะเล่นตัวนี้
การแปลงก็เหมือนเดิมนะมั้ง
อ่า เราจะเล่นตัวนี้
อ่า อ่า งั้นเราเอาแบบ
เราจะเล่นตัวนี้
แปลงร่างรวมแล้วลองทำท่านั่งดูไหม
อ่า แต่ว่าตัวนี้เราเราเอามาเปรียบเทียบเฉย
ไปยืนยืนโชว์ให้ดูว่าระหว่างตัวเก่ากับ
ๆอ่า
กับตัวโมตัวปกติกับตัวโมต่างกันยังไง
เป็นไง อ่า
พี่เอกมีอะไรเพิ่มไหมครับตัวนี้
อ่า ตัวนี้ ก็ชอบลูกเล่นตรงนี้ที่มันมีสปริงนะครับ
นะ
มันอัตโนมัติดี
เออ
อืม อัตโนมือ
อัตโนมัติ
อัตโนมือ
อัตโนมัติการอัตโนมือ
อันนี้อัตโนมือ
อัตโนมัติ อ่า
อ่ะงั้นอย่างนี้
ตัวนั้นอัตโนมัติ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้พี่เอกรวมร่างให้ดูแล้วกัน
ครับ
อ่า
อ่ะ
ได้ ตัวที นี่นะครับ
เอาเดี๋ยวผมรออยู่ ผมรออยู่
เขารอเล่น เขารอเล่น
ผมรออยู่
อ่ะ
ลงสูงหัว
สูง
เขารอเล่นอยู่ เขารอเล่นอยู่ อ๋อ
ผมรออยู่ผมรออยู่ใส่เอาซุกไปไม่เห็น
อ๋อ ไม่ส่งมาเลย
เล่นแล้วผมไอเลย
นี่นะครับ ก็จะเหมือน เหมือน
อ่า
โอนิไทจินปกติ
ก็คือตัวปกติแต่ <coughs> พอตัวที่โมได้ก็พับ พับนั่งได้เนาะ
อืม
พี่เอกพับเลย
จะงอขา หนึ่งข้างนะครับ
อ่า งอแล้วก็โพสท่าแบบยืนแบบ
ใช่
ให้มันแบบ ได้ได้อรรถรสมากขึ้น
ถ้ามีถ้ามี stand อ่ะ
พี่เอกสายแท็กมาแล้วพี่เอกสาย <laughs> ไม่แต่ถ้าอย่างนี้เอามายืนโพสแบบท่าแบบเหมือนกำลัง
ได้อยู่ได้อยู่
ฟันดาบอะไรมันก็ได้อยู่นะก็ก็ก็โอเคอยู่นะ
ได้อยู่ แต่จริงก็คงคงต้องมี stand แหละ
เออต้องมีตัวค้ำอะไร เอาหาอะไรมาเป็นเก้าอี้นั่งดีอะ
เก้าอี้อ่ะ อันนี้จะเป็นเก้าอี้ถ้านั่งนะครับถ้านั่งก่อน
อืม ยกขึ้นเลยอีกยกขึ้น
ยกได้อีกนิดนี่ยกได้สุดเลยนะครับ
ยกยกขึ้นได้
ใช่ใช่ใช่
เก้าสิบองศา
คืออันนี้เห็นเท่าที่คุยกับหมอม่อนเนี่ยบอกว่าอันเนี้ยแกแปลงให้ ให้ยกได้อีกเพราะว่าข้อปกติถ้าแค่แค่ทำให้กระโปรงมันเปิดได้เนี่ย
อืม
มันยกได้ไม่ขนาดนี้แกต้องโมให้เพื่อให้มันยก
อืมอืมอืม
ถึงขั้นนั่งแบบเก้าสิบได้เลย
ยกขึ้นมาได้
ก็เนี่ยนั่งนั่งบัลลังก์ได้เลย
แก้วกาแฟแก้วกาแฟ แก้วกาแฟ
แก้วกาแฟเหรอ
นี่ก็ได้ครับพี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ไม่พอไม่พอพี่แก้วกาแฟพี่ไง
เปียกอ่ะ
ได้เลย อ่ะ เนี่ยพี่ปล่อยนั่งเลย
อ๋อ
ไปนั่งเลยอะครับ
ปล่อยนั่งเลยปล่อยนั่งเลย
อืม
อ่า
เออ
อืม
อ๋อ
เนี่ยมันก็จะนั่งได้แบบนี้นั่งเหมือนอันนี้
อืม ก็เหมือนนั่งบัลลังก์นะ
ใช่
ถ้าถ้าดูด้านหน้าก็
ที่
จะไอ้นี่เลย
อ่า อย่าล่วงนะลูก อ่าอืม
ไม่มีบัลลังก์แก้วกาแฟก็ได้
เออก็นั่งแก้วกาแฟ
แล้วมันก็จะต้องทำ
ไม่ไม่ใช่กาแฟสตาร์บัคนะนัดคอฟฟี่นะ
ทำ นัดกาแฟนัดกาแฟอยู่ข้างหลังร้านผมอะ
อ่า อยู่ข้างหลังร้าน ถ้าถ้าถ้ามาแล้วสอยมันยังไม่มาเนี่ยนั่งจิบกาแฟรอชมวิว
<laughs>
ครับ
คุณไปก่อนได้ใช่ใช่ เนี่ยก็โอเคนั่งได้ตามตามใน
เวอร์ชันสอง
ทำไมไม่ทำมาตั้งแต่แรก
อ่ะแล้วมันจะขายตัวนั้นได้ยังไงล่ะ
โอ
เอ้อ
ยอะไรแล้วตัวสีดำมันทำให้นั่งได้
อันนี้ไม่รู้
รู้สึกตัวดำนั่งได้เลย
นั่งได้เลย
อ๋อเหรอ
แล้วก็แถมมือใหม่คู่หนึ่งใช่ครับ
ใช่ไหม ใจร้ายอ่ะ
เปลี่ยนดาบ
อ๋อไม่หรอกมันก็แพงกว่าปกติไง ราคาพีแม่งมา
สี่กว่าปะ
สี่พันไปปลายมั้ง
สี่ปลายเลยใช่ไหม
อืม
อื้อหือ
เออ
เพื่อได้
นี่แค่พีนะยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องไปห้ำหั่นกันเพื่อให้ได้มาอีกนะ
โอ้
ก็แล้วแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเรื่องนี้หน่อยเรื่องเดี๋ยวบ่นเรื่อง pre-order หน่อย อ่า ถ้าจะรับ
อืม
เงิน
อืม
อืม
ตอน pre-order อ่ะ
อืม
รับแล้วอ่ะ จำนวนของอ่ะที่เอามาให้เขาอ่ะ
เอาให้ครบด้วย
ควรจะเอาให้ครบหน่อย
อืม
เพราะคนที่เขาวางเงินไปอ่ะเขาก็หวัง
เออ
หวังได้
อยากจะได้ของ
ใช่
ไม่ใช่ว่าพอมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยรับเงินไปก่อนเสร็จปุ๊บอ่ะแล้วพอ
รับไปก่อน ได้แค่นี้
พอของมาเสร็จปุ๊บตัวที่ราคาขึ้นอ่ะ ไปบอกโดนตัดของโดนตัดของอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่า อืม
คุณเป็นร้านรับพีอ่ะคุณต้องคุยกับ dealer อ่ะให้มันเรียบร้อย
อืม
ใช่ป่ะ
รับได้กี่ตัวก็เท่านั้นรับได้ห้าตัวก็ห้าตัวไม่ใช่รับห้าตัวเอายี่สิบห้าตัว
ใช่ ห้าตัว แล้วไป เออเอาไปยี่สิบแล้วไปเอาเงินมัดจำเขามาก่อนอย่างเงี้ยคือบางทีมันก็ไม่แฟร์กับไอ้คนที่มัดจำไง
อ่า ก็เข้าใจเข้าใจ
ถูกว่าบางทีเขารอเขารอทีห้าหกเดือนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เฉพาะบางร้านนะเราไม่ได้พูดถึงคนพีทั้งหมดนะครับ
อืมเราก็เราก็พูดถึงอันนี้แหละแต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ผมบอกเลยผมเจอไง
ทำไมต้องมาลง
เครื่องอะไร
ต้องมาลงกับเรา
ใช่
ก็มันเป็นวิธีการเอาเงินไปหมุนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไง
ใช่
อืม
อ่านั่นแหละ
ถูกว่า
ถูก
<laughs> ผมเลยผมเลยไม่ไม่ผมเลยไม่ค่อยทำพีไงพี่เพราะว่าอย่างแรกเนี่ยคือเรา
บางตัวมันเสี่ยงถูกไหมล่ะ ถ้าเราจะทำทีเราไม่รู้ว่าจะได้มาครบไหม
เราไม่รู้ อ่าเราไม่รู้ไงและอีกอย่างหนึ่งก็คือของเราออกมาช้าเพราะเรากดเอง
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วของของที่ออกมาตามกำหนดอ่ะ
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจว่า อันนี้อันนี้ผมพูดถึงบริษัทเลยนะ
อืม
ไม่ได้พูดถึงคนรับพีนะ
อืมอืม
อ่าคือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ทำไมยอดของอ่ะ ที่พีไปก่อนแล้วอ่ะ
อืม
มันมีจำนวนอยู่แล้ว
เออ
อืม
แล้วทำไมเอาเข้ามาไม่ครบ
ทำไมมาไม่ตรงวะในเมื่อในเมื่อคุณรับพีไปแล้ว
อืม อืม
เรื่องกันดั้มเนี่ยนะ
อืมอืม
บอกเลยนะบริษัทเนี่ยใช้ไม่ได้
อืม
ของอ่ะให้เขาอ่ะ
นี่คือในนามบริษัทรับพีถูกไหม
ไม่รู้บริษัทไหนไม่ได้เอ่ยชื่อแล้วกัน
อุ้ยอุ้ยล่อแหลมแล้วเรา
ของอ่ะ ของ ของอ่ะเขาพีไปเสร็จปุ๊บแล้วอ่ะเขาพีไปเสร็จปุ๊บแล้วอ่ะอย่างพวกกันดั้มเนี้ยไอของตัวดีๆอ่ะเอามาให้เขาเขาก็เขียนไปก็ใบ
อืม
pre-order มันมามีตัวนี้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 เข้า
อืม
แต่ถึงเวลาอันนี้โดนตัดอันนี้มาน้อยอันนี้โน่นนี่นั่น
อืม
อืม
แต่ถึงเวลาไปวางขายเองตาม
ตามห้าง
ตามห้างอย่างเงี้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  เซนเซอร์เซนเซอร์ตีดตีดตีด
ไม่เอา อย่าไปทำ อย่าไปทำจะบอกให้ว่าพวกพวกคุณน่ะอยู่ได้เพราะพวกเรานี่แหละพวกเราหมดงานนี่แหละกระจายของให้คุณ
อืม อืม
อืมถูก
ใช่ป่ะ คุณเอาชิ้นปลามันไปอ่ะเหลือตัวที่ดองขายไม่ได้อ่ะแล้วเขาจมทุนอยู่แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนมาหมุนน่ะ
มันก็มันก็ อ่าใช่
ถูกว่า
คุณก็ไม่มีมดงาน
เออก็รู้ก็รู้แหละว่ามาแล้วราคามันขึ้นแต่คุณน่ะมีกำไรอยู่แล้วจากการเปิดพีถูกไหม
เออ อืม
อืม
อ่าคุณมี
ได้โอกาสมีโอกาส
มี มีกำไรจากการเปิดพีอยู่แล้วคุณมีกำไรของที่คุณมาเนี่ยคุณมีกำไรทุกชิ้นแหละ
จาก ที่คุณเป็นตัวแทนอยู่แล้ว
ใช่เพราะคุณเป็นตัวแทนคุณได้นี่อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าให้ตัวเล็กๆอ่ะ ที่มันแบบ
ได้มีที่ยืนบ้าง
ให้ให้ตัวเล็กๆอย่างอย่างร้านแบบเล็กๆอ่ะให้เขามีแบบต่อลมหายใจ
อ่า มี มีที่ยืนบ้าง
ให้เขามีของดีๆขายลูกค้าให้เขามีกำไรจ่ายค่าเช่าร้านให้เขามีกำไรจ่ายค่ากินบ้างไม่ใช่ว่าตัวดีๆคุณเก็บชิ้นปลามันไปกินหมดแล้วคุณเหลือแบบกระดูกกระดูกแทบจะไม่มีติดเนื้อเลยมาให้เขาอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะอ่ะ
เออไอ้นี่ผมพูดจริงๆผมเห็นแบบนี้มาหลายทีแล้ว
อืม
แล้วผมคนหนึ่งที่แบบว่าผมเข็ดอ่ะ
อืม
อืม
เออซึ่ง เรามีโอกาสด้วยแหละเรามีโอกาสแบบไอ้นี่ได้เราก็เลยแบบไม่ไม่อาจจะไม่ได้ง้อเขาอะไรเงี้ยเออแต่พูดถึงว่าถ้าถ้า
อืม
<coughs> ถ้าจะให้ อ่าตัวเล็กๆอ่ะมันอยู่ได้อ่ะคุณก็ต้องใจกว้างหน่อยแค่นั้นเอง
อ่า
อืม
ครับ
เออ
พึ่งกันพึ่งกันและกัน
พึ่งพึ่งพาอาศัยกันดีกว่า
พึ่ง เอ่อ
อ
ใช่
คนพึ่งเรือ่เสือพึ่งป่านะใช่ไหม
า มันมันไม่มีมันไม่มีบริษัทใหญ่
อืม
ขนาดไหนที่ว่าจะรวยด้วยด้วย
ด้วยตัวคนเดียว
ด้วยตัวของตัวคนเดียวอะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างมันมีมันมีเฟืองที่เป็นกลไกในการขับเคลื่อนทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็นเฟืองเล็กเฟืองใหญ่อะให้เฟืองพวกนั้นนะมันอยู่ได้มีน้ำมันหยอดให้เขาอะ
โพสได้นะ อืม โพสท่ายืนฟันดาบ
ใช่ป่ะพี่
อืม
ใช่ครับ
ให้เฟืองพวกนั้นอ่ะมันมีน้ำมันหยอดหล่อเลี้ยงหล่อเลี้ยงเฟืองเล็กๆไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวฐานคุณมันก็โตเองอ่ะ
อืม
ถูกป่ะ
ก็เหมือนมีช่องทางจำหน่ายมากขึ้น
ใช่
มีช่องช่องทางกระจายมากขึ้น
อืม
โอ้โห
อ่ะพอละบ่นพอละ
แข็งแรง
บ่นพอละเล่นหุ่นดีกว่า
อืม ก็ นี่นะก็เรารีวิวไปแล้วแต่นี้คือเรามาเน้นเรื่อง
จุดขยับ
จุดขยับ
จุดขยับเพิ่มเติมแล้วก็จุดจุดแก้ไขดีกว่าแกแกแก้ไขไปหลายๆจุด
อืมจุดขยับให้ อ่าที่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  อ่าที่หมอแก้ไขมา
ให้แบบ ได้ได้เล่นสนุกสนาน
ใช่
นะฮะ
ได้ได้เล่นสนุกขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาดพิงไปถึงบริษัทใหญ่อีกเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดนเขาฟ้องเอาไม่เอา อยากจะบอกว่าพี่ครับ อ่า <coughs> พี่ครับพี่บริษัทใหญ่บางทีพี่ออก พี่ออกของอ่ะพี่ก็จะเปลี่ยนสีเยอะ พี่ก็ทำตัวใหม่ออกมาบ้าง
อืม
พี่เล่นย้อมสีจะซื้อซื้อแต่ละสีเก็บไม่ทันแล้วพี่เอ้ย
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไม่มีให้เราเล่นนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวเขาเคืองแล้วก็ไม่ให้เราเล่นนะ
ก็ไม่อะไรเดี๋ยวถ้าเกิดเขาไม่ผลิตใช่ป่ะ
อ่า
เรามีโอท็อปอยู่แล้ว
เออ
ควายธนูอย่างนี้ ไอ
เสือเพ่น
เสือเพ่นอย่างนี้ รถสำล้ออย่างนี้ไม่อะไรเดี๋ยวเรานี่แหละเราโอท็อปไทยแลนด์ทำเองเออถ้า
เออ เราทำเองเลย ออกแบบเอง
ถ้าบริษัทใหญ่เขาไม่ทำอะนะเออเขาไม่ผลิตของเล่นนะเขาไม่มีฮีโร่เดี๋ยวเราปั้นที่นี่ก็ได้สปอร์ตเรนเจอร์
เออ เราไป
ไอ้
โอ้
มาใหม่มาใหม่
ปั้นเลยดินเหนียวเลย ดินเหนียวเลยปั้นดินเหนียวแล้ววางขายเลย
แปลงร่างแล้วเอาไม้จิ้มฟันเสียบเสียบ
อ่า
เออ
อ่ะโอเค
โอเค
เนื้อเนื้อหนังอะน้อยแต่คือก็ไม่ได้มีอะไรก็คือส่วนใหญ่เพราะจริงๆแล้วก็คือจุดขยับอะ
จุดขยับของตัวโอนิไทจินนี่แหละ
มัน มันมันมันก็มีตามตามตัวของมันอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าตัวขามันจะไอตัวแกนกลางอะมันจะค่อนข้างฟิกหน่อย
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยพอแก้มาเสร็จปุ๊บมามันก็จะอิสระเพิ่มขึ้นมันก็จะขยับได้เยอะขึ้น
อืมมันก็จะโพสท่าได้มากขึ้น
อ่าโพสท่า โพสท่าที่เป็น
ทำท่านั่งทำ
อ่า signature ของเขาคือการนั่งอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบอ่าการนั่งหรือว่าแบบจะโพสท่า
คือ
ดาบนิดหน่อย
อืม
อืม
ฮะ
นี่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 ยังไม่ได้ลองรวมร่างนะเขาน่าจะแก้ อ่าพี่มอนเขาน่าจะแก้ แก้แข็งมาให้นิดนึง
อืม
เพราะว่าตัวเนี้ยเวลารวมร่างอ่ะถ้ารวมถ้ารวมสองตัวก็ยืนยากละเพราะมันจะเอ็นไปข้างหน้าถูกไหม
อืม เออ น้ำหนักน้ำหนัก
อืม
อ่า
มังกรอยู่ข้างหน้า
ใช่ใช่ใช่
อ่าใช่
เนี่ย
อ่า วิธีการแก้
ที่บ้านยืนนี้ต้องให้คำไว้
อ่า วิธีการแก้ไข
อ่า
ที่ง่ายที่สุด ของการ ทำให้มันไม่ไม่ไม่โน้มไปข้างหน้า
รวมร่าง อ่า
อืม
คือเอานกมาใส่แล้วให้มันถือหอก
อ๋อ
อ๋อ ค้ำเอาไว้
ร่างสุดยอด
อืม
หมายถึงร่างที่รวมกับนก
นกกับมังกรกับไอเสือ
อ่าเสืออ่า
อืม ก็คือมีหอกมาค้ำ
อ๋ออ๋อยืนคำไว้ไอ้ร่างร่างสุดยอดนะ
ใช่
อืม
วิธีแก้วิธีแก้มันหงายหน้า
อืมอืมอืม
สุดยอด
เดี๋ยวไว้ไว้นกมาแล้วเรามาทำรีวิว
อ่ะเดี๋ยวทำเดี๋ยวนกมาเดี๋ยวมาทำรีวิวให้ทีอันนี้เป็นตัว
ตัว
แก้ไขของโอนิไทจินแล้วกัน
อ่าครับ
ครับ
อ่าของของของ ของพี่มอนเขาได้ไงก็ถ้าสนใจ
อืมติดต่อแกเลย
ติดต่อแกแล้วก็
คุยกันดู
ลองคุยกันดูแล้วกันคือแต่บอกไว้ก่อน
เออ
อย่าอันนี้คืองานโม
อืม
จะไม่เนียน เหมือนของของของบริษัท
คืออย่าอย่า เอออย่าบอกว่ามันต้องออกมาแล้วเหมือนเป๊ะๆเหมือนของใหม่แกะกล่องอะไรเงี้ย
แล้ว อ่าจะต้อง งานโมเนี่ยไม่จำเป็น
อืม
ที่จะต้องสวยเหมือนของของออกมา
อืม
ถ้าคุณพอใจในการในจุดขยับที่จะต้องเพิ่มเข้าไปแต่ว่า
อืม อืม
ตัวที่โมอาจจะมีรอยมีอะไรมั่ง
อืม
ถ้า point ของคุณเนี่ยคุณตั้งใจว่าคุณอยากได้จุดขยับไอ้เรื่องที่มันจะมีรอยมีอะไรไม่ต้องซีเรียส
มันไม่ใช่มันไม่ใช่จุด
แต่ถ้าซีเรียสเรื่องของ
สำคัญ
อย่าไปโมไปซื้อตัวแท้เล่น
เออรอรอตัวแท้มีบันไดออกมา
อ่า บอกอย่างนี้ บอกอย่างนี้จะได้จะได้ไม่
จะได้ชัดเจนดีกว่า
เออจะได้จะได้ไปว่า จะได้ไปว่าพี่เขาไม่ได้
อืม
จะได้ไปว่าพี่เขาไม่ได้ไปตัดสินใจกันก่อน
อ่ะ
ใช่แล้วก็ที่ว่าโมแล้วเออโอเคติดต่อหมอม่อนได้เลย
อ่า อ่าถ้ารับถ้าถ้าถ้ารับได้ว่าเฮ้ยไม่เป็นไรอยากได้จุดขยับ
อ่า เออผมอยากได้จุดขยับผมชอบอ่ะ
แต่มีรอยหน่อยก็ ไม่เป็นไร
เออผมชอบอยากมาโพสต์แล้วผมไม่อยากไปซื้อตัวใหม่อ่ะมันแพงเกิน
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ใช่ถ้ารับได้ตรงนั้นก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ผมสายเล่นอยู่แล้วไม่ใช่สายดม
ถูกต้อง ถูกต้อง
ว่าตัวเองดีกว่า
ถูกต้อง อ่ะโอเคก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้
โอเคเท่านี้ละ รู้สึกบาดเจ็บหลายจุดละ
อ่า ยังไงยังไงก็เดี๋ยวให้พี่พงษ์ขึ้นในนี้ให้ละกัน
ครับ
ครับ
อ่า ฝากละกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกัน
ครับผมที่ช่อง
ครับ RoboCafe คร
ง
ับ
ครับผม
ออ๋อดีครับดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ